สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ 19 เมษายน 2567 นะครับ เราก็มาติดตามอุณหภูมิสูงแต่ว่าที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ก็จะพบว่าจังหวัดที่มีอุณหภูมิสูงสุดก็คือที่สุโขทัยนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 42.2 องศาเซลเซียสนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์อากาศที่ฮ้อนจัดนะครับ แล้วของเราเนี่ยก็โดยรวมตะวันมานะครับ อากาศโดยทั่วไปนะครับ มีอากาศที่ค่อนข้างที่จะจัดเลยนะครับ ในส่วนของวันนี้เองนะครับเราก็มาตามแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับ ก็ได้ปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยตอนบนของเฮานะครับ ก็ทำให้ภาคเหนือโดยรวมนะครับ ก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ ก็มีลักษณะของฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับแห่งปัจจัยหนึ่งนะครับ ก็คือลักษณะของแนวลมพัดสอบนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดกับสอบกับลมนะครับแถวบริเวณภาคเหนือของเฮานะครับ ก็ทำให้วันนี้เองนะครับ ก็ภาคเหนือเฮามีฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ลมกระโชกบางแห่งเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของรายละเอียดภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ ฝนวันนี้เองนะครับ มีร้อยละ10ของพื้นที่กับลักษณะของลมกระโชกแห่งบางแห่งนะครับ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงราย พะเยา และก็จังหวัดน่านนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ ว่าจะอยู่ที่ 37 ถึง 42 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับ อยู่ที่ 23 ถึง 28 องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างวันนี้เองนะครับ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ แล้วก็มีลักษณะของฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ ฝนวันนี้เองนะครับ ภาคเหนือตอนล่างอยู่ที่ร้อยละ10ของพื้นที่นะครับ กับมีลักษณะลมกระโชกแห่งบางแห่งนะครับ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 39 ถึง 42 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ 26 ถึง 29 องศาเซลเซียส ในระยะนี้นะครับ ภาคเหนือของเฮานะครับ ก็ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวนะครับ ส่วนวันนี้เองนะครับ ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแห่งบางแห่งนะครับ อย่างไรก็ขอให้เตรียมรับมือกันไว้นะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ 053-277919 ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงแต่อี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน